การตัดสินใจครั้งใหญ่ในการโจมตียูเครนครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นไวกว่ากำหนดหลังจากที่นายพลนิวเคลียร์ถูกสังหารหน้าบ้านพักปูตินอาจใช้ขีปนาวุธ ORESHNIK โจมตียูเครนอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อเลยนะครับประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่หนักสุดตอนนี้ก็อยู่ในสองบริเวณสองแคว้นก็คือที่เคิร์ดพื้นที่ยูเครนยึดครองของรัสเซียและก็ที่บริเวณโดเนตนะครับโดยเฉพาะที่ เมืองโปรครอฟตัวนี้มันกลายเป็นจุดหักเหจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ทั้งรัสเซียยูเครนมุ่งหมายที่จะยึดโปรครอฟให้ได้สถานการณ์โปรครอฟนี่แหละครับหลังจากที่รัสเซียนี่นะครับถาโถมกำลังอย่างหนักและก็ใช้ระยะเวลากว่าแปดเดือนแล้วนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียใกล้จะประสบความสำเร็จเต็มทนเต็มที่แล้วนะครับในการที่จะยึดเมืองโปรครอฟซึ่งถือว่าเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญของยูเครนถ้าเผื่อยึดเมืองโปรครอฟนี่แหละครับได้มันก็จะทำให้ระบบการขนส่งของยูเครนในภูมิภาคแถบนี้ในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงต่างๆไปในพื้นที่ต่างๆมันอาจจะต้องได้รับผลกระทบจากการที่โปรครอฟนี่แหละครับมันเป็นจุดยุทธศาสตร์เป็นเมืองโลจิสติกสำคัญท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่โปรครอฟและเคิร์ดนี่แหละครับเรามองเห็นความสูญเสียความ ได้เปรียบเสียเปรียบของทั้งรัสเซียยูเครนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลักๆสำคัญสำคัญที่ดูเหมือนว่าสร้างความหดหู่ ให้กับเราชาวคนไทยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่คนเอเชียของเรานี่แหละครับเกาหลีเหนือไปประสบพบเจอในสงครามที่เคิร์ดนะครับสงครามเดินที่สงครามโดรนที่กองทัพเกาหลีเหนือนะครับไปประสบพบเจอนั้นดูเหมือนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ทหารเกาหลีเหนือนั้นก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าศักยภาพศักยภาพของกองทัพโดรนยูเครนนั้นมันจะมากมายขนาดไหนจากภาพเราที่เห็นในสื่อโซเชียลที่นำเสนอกันนี่แหละครับกองทัพทหารเกาหลีเหนือนั้นออกเข้าสู่สงครามในสนามรบโดยที่ไม่มียานเกราะคุ้มกันไม่มีรถถังเป็นกำลังสนับสนุนไม่มีปืนใหญ่พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนเพราะฉะนั้นการเดินไปของกองทหารเกาหลีเหนือนี่นะครับมันก็เหมือนสงครามที่กำลังเดินเข้าไปในเครื่องบดเนื้อซึ่งรัสเซียตอนนี้ก็ไม่เคยมีการแจ้งเตือนในเรื่องของภัยคุกคามจากสงครามโดรนเพราะฉะนั้นภาพโซเชียลที่เราเห็นนะครับภาพสื่อที่เสนอนี่แหละครับมองเห็นแววตาของนักรบเกาหลีเหนือแล้วนะครับอดหดหู่ใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับเรามาคุยกันถึงสถานการณ์ที่ โปรคอฟดีกว่าครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่โปรคอฟหลังจากที่ความผิดพลาดของทหารยูเครนจากกองพลน้อยที่หนึ่งห้าห้านี่แหละครับซึ่งกองทัพยูเครนเรียกว่ากองพลแอนนาเคียฟซึ่งมันเป็นกองพลทหารยูเครนที่ฝึกอยู่ที่ต่างประเทศคือการไปฝึกที่ฝรั่งเศสสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่ความที่มันไม่มีประสิทธิภาพนะครับรวมถึงการที่กำลังพลหนีทัพนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่าที่โปรคอฟมันกลายเป็นจุดสำคัญทำให้รัสเซียสามารถเคลื่อนกำลังพลเข้ายึดเมืองโปรคอฟเกือบจะสำเร็จในสถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อกองทัพรัสเซียเข้าใกล้โปรคอฟเขาบอกว่าตอนนี้กองพลยูเครนตัดสินใจใช้กองพล ที่หนึ่งห้าห้ากองพลแอนนาเคียฟนี่ครับในการป้องกันสถานการณ์ที่มันไม่สอดคล้องกันนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่าทัพส่วนใหญ่ของยูเครนที่โปรคอฟทัพแอนนาเคียฟนี่แหละครับมันหนีสงครามมันก็เลยทำให้เกิดช่องว่างทำให้รัสเซียสามารถที่จะยึดเมืองโปรคอฟได้เต็มทีในสถานการณ์ปัจจุบันท่านผู้ฟังครับที่โปรคอฟนี่แหละครับรัสเซียนั้นใช้เวลาตอนนี้เลยแปดเดือนมาแล้วนะครับในการที่ถาโถมกำลังเข้าไปหมายที่จะยึดเมืองโปรคอฟให้ได้แต่ดูเหมือนว่ารัสเซียนั้น ก็ต้องแลกกับความสูญเสียที่มหาศาลเหมือนกันที่เกิดขึ้นในสมรภูมิโปรคอฟนับตั้งแต่สงครามมันเริ่มเต็มรูปแบบนี่แหละครับจำนวนผู้เสียชีวิตที่โปรคอฟตอนนี้มันกลายเป็นจำนวนหนึ่งในห้านั่นแหละครับจากปฏิบัติการทั้งหมดที่มีการสูญเสียทหารเสียชีวิตไป หนึ่งแสนห้าหมื่น นายซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ครับรัสเซียตอนนี้สูญเสียทหารทั้งหมดใกล้ตัวเลขจะถึง แปดแสน นายแล้วนะครับทั้งที่สูญเสียชีวิตและก็ที่บาดเจ็บเฉพาะที่โปรคอฟนี่แหละครับที่มันสูญเสียและก็บาดเจ็บนี่แหละครับจำนวนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น นายเพราะฉะนั้นตัวเลขที่มันพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์นี่แหละครับซึ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นรัสเซียต้องใช้กำลังทหารจำนวนมากส่งผลให้รัสเซียสูญเสียทหารในระหว่างการบุกเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เลยครับมันเพิ่มขึ้นเกือบสามเท่าช่วงสงครามสามเดือนหลังนี่เลยครับมันดูเหมือนว่าเป็นหายนะที่เกิดขึ้นกำลังทหารที่สูญเสียเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น นายนี่เลยครับมันจึงเป็นตัวเลขที่พอๆกับการที่รัสเซีย ที่เริ่มบุกยูเครนในช่วงต้นของสงครามปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียตั้งเป้าหมายนะครับว่าจะใช้เวลาสามวัน สามวันในการใช้กำลังทหารจำนวนมากบุกแบบสายฟ้าแลบเพื่อจะยึดเมืองยูเครนให้ได้ยึดกรุงเคียฟให้ได้ภายในสามวันเพราะฉะนั้นการสูญเสียทหารในช่วงต้นของสงครามที่มันเกือบถึงแสนห้าหมื่นนายนี่เลยครับมันพอๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคโปรคอฟสามเดือนที่มันเกิดขึ้นรัสเซียสูญเสียทหารในโปรคอฟนี่เลยครับในการปฏิบัติการตามลำพังนี่เลยครับเทียบเท่ากับจำนวนการสูญเสียที่เริ่มต้นในสงครามเฉพาะเดือนธันวาคมนี่แหละครับ การสูญเสียทหารของรัสเซียจากทั้งที่บาดเจ็บและก็เสียชีวิตนี่มันเฉลี่ยตอนนี้ขึ้นตัวเลขไปถึง สองหมื่น นายแล้วนะครับในช่วงเวลาเกือบครึ่งเดือนที่ผ่านมา สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับการบุกโจมตีโปคอฟเพียงเดียวนั้นรัสเซียสูญเสียรถถังไปแล้วตอนนี้ห้าร้อยแปดสิบสองคันเสียรถหุ้มเกราะไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คันรถบรรทุกหนึ่งร้อยสิบคันปืนใหญ่เก้าสิบระบบซึ่งการสูญเสียเหล่านี้นะครับมันเรียกได้ว่ามากกว่าการสูญเสียทั้งหมดของทหารเยอรมนีในช่วงยุทธการสตาลินในสงครามโลกครั้งที่สองท่านผู้ฟังครับหากจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนรัสเซียสามารถผลิตรถถังได้เดือนหนึ่งประมาณสองร้อยคันเดือนหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คันปีหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าคันนับเทียบกับความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันไม่มีทางที่จะ สร้างรถถังมาสนับสนุนให้มันทันกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีรายงานว่ารัสเซียตอนนี้ใช้รถถังตั้งแต่สมัยโซเวียตนี่นะครับตามภาพถ่ายที่เรานำมาเสนอนี่นะครับมันดูเหมือนว่ารถถัง ที ห้าสิบห้า ที่เคยใช้งานในสมัยโซเวียตนั้นรัสเซียนำเอามาปรับปรุงและก็นำมาใช้งานเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันถูกทำลายอย่างหนักนี่แหละครับมันก็เลยทำให้การใช้กำลังพลทหารราบนี่แหละครับเป็นกำลังส่วนใหญ่ในการที่จะไปยึดพื้นที่ของยูเครนเพราะฉะนั้นการใช้ทหารราบอย่างเดียวโดยที่ไม่มีการสนับสนุนทั้งรถถังยานเกราะจากการที่มันสูญเสียอย่างมากในสงครามนี่แหละครับรัสเซียก็จะไม่รู้จะไปเอารถถังยานเกราะที่ไหนเพราะว่าเอาไปตรงไหนมันก็ถูกกองทัพโดรนยูเครนจัดการเรียกได้ว่าตอนนี้ขอให้เห็นรถถังยานเกราะมานี่ครับ โดรนยูเครนนั้นต้องบินเข้าไปชนทำลายความเสียหายเพราะนั้นมันก็เลยไม่สามารถจัดหารถถังยานเกราะมาเสริมได้ทันกลายเป็นว่าต้องใช้กำลังทหารราบเพราะนั้นความสูญเสียทหารราบที่มันมากมายนี่แหละครับที่เกิดขึ้นในสมรภูมิปัจจุบันทั้งที่เคิร์ดที่โปรคอฟนี่แหละครับวันๆมันจึงสูญเสียทหารเกินพันทุกนายแต่เทียบกับเดือนก่อนนั้นดูเหมือนว่าช่วงเดือนธันวาคมนั้นจะน้อยกว่าเดือนพฤศจิกายนนิดหนึ่งซึ่งพฤศจิกายนนั้น การสูญเสียบางวันมันพุ่งถึงวันละ สองพัน กว่าคนท่านผู้ฟังครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับกล่าวเอาไว้นะครับว่าเมื่อเดือนธันวาคมนี่แหละครับเขาบอกว่ามันมีทหารรัสเซียอยู่ในยูเครนประมาณ แปดแสน นายนั่นหมายความว่ากองทัพทั้งหมดของรัสเซียนั้นกำลังต่อสู้กับประชาชนชาวยูเครนความแข็งแกร่งของยูเครนนั้นกำหนดความแข็งแกร่งของกองทัพรัสเซียหากยูเครนพ่ายแพ้ปูตินก็จะกลับไปยังซีเรียกลับไปที่แอฟริกาและประเทศอื่นๆอีกมากมายก็คงจะอยู่ด้วยกันอย่างไม่สงบนี่จึงเป็นเหตุผลที่ปูตินนี่แหละครับโดยเซเลนสกี้นะครับเรียกร้องให้ ชาติยุโรปนี่แหละครับช่วยเร่งสนับสนุนในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ท่านผู้ฟังครับเมื่อเริ่มการลุกลานเต็มรูปแบบนั้นรัสเซียได้เรียกคืนกองกำลังที่พร้อมรบมากที่สุดกลับคืนจากซีเรียซึ่งซีเรียก่อนหน้านี้มีกำลังทหารกว่า หกหมื่น นายในประจำการแต่การที่รัสเซียต้องการที่จะบุกยึดยูเครนให้ได้ในช่วงต้นของสงครามก็เลยต้องมีการเรียกหน่วยวากเนอร์นี่แหละครับหรือว่า พี เอ็ม ซี นี่แหละครับจำนวนถึง สี่หมื่น เกือบ ห้าหมื่น นายกลับคืนเข้าสู่พื้นที่มาตุภูมิเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่บักหมุดนี่แหละครับมันก็เลยทำให้นักรบวากเนอร์ พี เอ็ม ซี นี่ครับสูญเสียทหารไปกว่า สี่หมื่น นายเหตุการณ์ที่ถอนทหารออกจากซีเรียนี่แหละครับมันนำมาซึ่งหายนะของซีเรีย สี่ ปีผ่านไปกลายเป็นว่าซีเรียไม่มีกำลังทหารรัสเซียช่วยรบทหารของซีเรียเองนั้นก็ไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องยกธงขาวยอมแพ้กลายเป็นซีเรียนี่แหละครับล้มละลายสูญหายไปจาก ประเทศซีเรียประธานาธิบดีบาซาอัลฮัสซัดก็เลยต้องกลายเป็นผู้นำพลัดถิ่นในปัจจุบันท่านผู้ฟังครับการเพิ่มจำนวนทหารจำนวนลาบนี่แหละครับมันบ่งชี้นะครับว่ารัสเซียตอนนี้ไม่สนใจความสูญเสียของกำลังทหารไม่สูญเสียของมนุษย์ไม่สูญเสียไม่สนใจการสูญเสียของมนุษย์เพราะนั้นมันก็เลยส่งสถานการณ์สงครามเข้าสู่ในสมรภูมิที่เรียกว่าเครื่องบดเนื้อในปัจจุบัน การใช้สมรภูมิที่รัสเซียใช้เครื่องบดเนื้อนี่แหละครับก็จะมีการแบ่งกองกำลังเป็นส่วนย่อยๆนะครับและก็ใช้ในการพลเดินเท้านี่แหละครับวิ่งเข้าไปฝ่าวงล้อมฝ่ากับระเบิดแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแหละครับมันไม่รอดพ้นสายตาของกองทัพโดรนยูเครนที่ดูเหมือนว่ามันมองเห็นทหารทุกคนกำลังโดรนที่ปฏิบัติการตอนนี้ดูเหมือนว่ามันมีโดรน เอ ไอ ใช้งานมากขึ้นโดรน เอ ไอ ก็จะมีความสามารถในการที่จะไปติดตามกำลังทหารหนึ่งต่อหนึ่งลองคิดดูนะครับว่า สงครามที่มันจะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ย ยูเครนเพิ่มกำลังการผลิตโดรนจะให้ได้สามล้านคันต่อปีเพราะนั้นสามล้านล้านคันต่อปีมันจะเป็นโดรน เอ ไอ หนึ่งล้านคันมองดูนะครับว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นโดรนหนึ่งต่อหนึ่งนี่เลยครับถ้าเผื่อมีกำลังทหารรัสเซียอยู่ในยูเครนหนึ่งล้านนายและกำลังโดรนนี่มันมีเป็นสองล้านลำนะครับมันจะเทียบเท่าได้ว่าโดรนลำหนึ่งนี่เลยครับไปสามารถทำลายทหารของรัสเซียหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าสองต่อหนึ่งนี่แหละครับมองเห็นเลยนะครับว่าสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นในอนาคตมันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตามคลิปที่เราเห็นนี่แหละครับโดรนแต่ละลำนี่แหละครับมันก็จะบินไปโจมตีทหารโดยเฉพาะทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับมันเป็นเหยื่อของโดรนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเพราะว่ากองกำลังทหารเกาหลีเหนือนั้นก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าศักยภาพของโดรนยูเครนนั้นมันจะน่ากลัวขนาดนี้เพราะนั้นตามสายตาที่เราเห็น นักรบเกาหลีเหนือมองแล้วก็หดหู่ใจตามที่เราพูดให้ฟังนะครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุด ที่ปูตินนี่แหละครับได้มีการไปประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมที่กรุงมอสโกเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับประธานาธิบดีกล่าวประธานาธิบดีของปูตินกล่าวเอาไว้นะครับว่าการใช้จ่ายด้านกลาโหมมีข้อจำกัดรัสเซียจะไม่ติดหล่มในสงครามอาวุธรัสเซียไม่สามารถเพิ่มการใช้จ่ายด้านการทหารเรื่อยๆโดยที่ไม่คำนึงถึงภาคส่วนอื่นของสังคมขณะเดียวกันปูตินยังกล่าวอีกนะครับว่ามอสโกกำลังใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศเป็น หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ท่านผู้ฟังครับปูตินยังกล่าวอีกนะครับว่านี่เป็นเงินจำนวนมากและจำเป็นต้องใช้มันอย่างสมเหตุสมผลการยิงหัวรบนิวเคลียร์เพื่อทำลายเศรษฐกิจสังคมมันคงไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นักท่านผู้ฟังครับถอดข้อความที่ปูตินกล่าวว่าการยิงหัวรบนิวเคลียร์เพื่อทำลายเศรษฐกิจสังคมนั้นมันไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นั่นก็หมายความว่าปูตินนั่นแหละครับอาจจะไม่มีการต้องการใช้อาวุธนิวเคลียร์เพราะนั้นจากที่การใช้อาวุธนิวเคลียร์ข่มขู่นั้นดูเหมือนว่าปูตินนั้นต้องการใช้ความน่ากลัวของนิวเคลียร์นี่แหละครับเป็นอาวุธในการข่มขู่ปัจจุบันแต่สถานการณ์ดูเหมือนว่าปูตินตอนนี้มีตัวเลือกใหม่ในเรื่องของการที่จะใช้ขีปนาวุธไปใช้งานในสถานการณ์ปัจจุบันนั่นก็คือการที่ปูตินนี่แหละครับอ้างว่าเขานั้นกำลังสั่งผลิตขีปนาวุธพิสัยกลางแบบต่อเนื่องอย่าง ORESHNIK นี่ครับซึ่งกำลังจะเริ่มกำลังผลิตอย่างเป็นทางการในแบบอุตสาหกรรมในเร็วๆนี้สำนักข่าวทาสนี่แหละครับรายงานนะครับว่าปูตินได้แถลงการดังกล่าวในระหว่างการประชุมขยายเวลาของคณะกรรมาธิการกระทรวงกลาโหมรัสเซียเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งปูตินเรียกขีปนาวุธ ORESHNIK ว่าเป็นอาวุธทรงพลังชนิดใหม่สำหรับรัสเซียนอกจากนี้เขายังกล่าวอีกนะครับว่ารัสเซียจะสนับสนุนศักยภาพและก่อการพัฒนาที่สมดุลของกองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซียท่านผู้ฟังครับ ปูตินพูดถึงขีปนาวุธ ORESHNIK นั้นเขาบอกว่ามันเป็นความหวังของอาวุธชนิดใหม่ในสงครามที่กำลังเกิดขึ้นเขายังกล่าวอีกนะครับว่ารัสเซียยังคงใช้นโยบายยับยั้งการใช้อาวุธนิวเคลียร์และจะไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อการขู่เข็นนอกจากนี้เขายังประเมินนะครับว่าอาวุธชนิดใหม่ของเขานั้นจะเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองกำลังนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียและสั่งให้กองกำลังนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่เชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียนั้นต้องอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมตลอดเวลาท่านผู้ฟังครับถอดรหัสจากคำพูดของปูตินที่บอกว่าต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลานั้นมันก็หมายความว่าถ้าเผื่อพร้อมใช้งานนี่นะครับเขาอาจจะสั่งให้ทดสอบขีปนาวุธชนิดนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่มีรายงานนะครับว่าจะมีการใช้ขีปนาวุธ ORESHNIK โจมตีเข้ามาในดินแดนของยูเครนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยครับดูเหมือนว่าจะยังไม่มีการใช้งานเพราะว่าการใช้งานมันเริ่มต้นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่รัสเซียมีการใช้ขีปนาวุธ ORESHNIK เนี่ยครับโจมตีเข้าไปในดินแดนของยูเครนซึ่งการโจมตีครั้งนั้นมันโจมตีจากเขตอัสตาคานของรัสเซียโดยขีปนาวุธดังกล่าวเนี่ยนะครับมุ่งไปที่เมืองดะนิโปรซึ่งการที่ปูตินกล่าวเอาไว้นะครับว่ารัสเซียใช้โจมตีเมืองดะนิโปรด้วยขีปนาวุธ ORESHNIK นั้นซึ่งขีปนาวุธที่พัฒนาขึ้นมาใหม่สื่อหลายรายนะครับรายงานนะครับว่ารัสเซียโจมตีดะนิโปรครั้งนั้นนั้นจริงๆแล้วมันคือขีปนาวุธ อาร์ เอส ยี่สิบหก ลูเปสซึ่งดัดแปลงมาไม่ให้มีหัวรบนิวเคลียร์แต่เป็นการเพิ่มหัวรบชนิดใหม่เข้าไปและในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับปูตินก็ขู่นะครับว่าจะมีการยิงขีปนาวุธ ORESHNIK ไปที่ศูนย์ตัดสินใจในกรุงเคียฟนั่นก็อาจจะหมายถึงทำเนียบประธานาธิบดีเซเลนสกี้ขณะเดียวกันเมื่อเดือนธันวาคมนี่นะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมาแล้วนะครับว่าสำนักข่าวตะวันตกหลายแห่งก็ยังการมีอ้างคำกล่าวของเจ้าหน้าที่อเมริกานะครับว่ารัสเซียกำลังจะมีการโจมตีโดยใช้ขีปนาวุธ ORESHNIK อีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์สำคัญล่าสุดที่มันเกิดขึ้นสดๆร้อนๆนั่นก็คือข่าวที่มันเกิดขึ้นจากการที่พลเอกอีกอร์คิริลอฟนี่แหละครับผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเกาะเคมีของรัสเซียนั้นถูกลอบสังหารจากเหตุระเบิดที่กรุงมอสโกเมื่อวานนี้ซึ่งคณะกรรมการสอบสวนรัสเซียเปิดเผยว่าพลเอกอีกอร์คิริลอฟนี่ครับเสียชีวิตจากเหตุระเบิดแสวงเครื่องที่ติดตั้งในรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กนอกอพาร์ตเมนต์บนถนน ลายาซานสกี้ โพสเพจกิโลเมตรที่เจ็ดทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัสเซียและผู้ช่วยของคิริลอฟก็เสียชีวิตไปด้วยกันซึ่งจากแหล่งข่าวกรุงเคียฟยืนยันชัดเจนจากการเดียน เอ เอฟ พี รอยเตอร์นะครับยืนยันว่าหน่วยงานความมั่นคงภายในของ ยู เค หรือว่า เอส บี ยู นี่นะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและเป็นผู้รับผิดชอบในการสังหารนายพลท่านนี้ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ครั้งนี้นี่นะครับมันอาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการตัดสินใจของปูตินในการใช้ขีปนาวุธ ORESHNIK โจมตียูเครนอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าเผื่อมีการพร้อมโจมตีนี่นะครับมันก็คงเกิดขึ้นแล้วไปก่อนหน้านี้แต่เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาในเรื่องของเทคนิคความซับซ้อนของขีปนาวุธ ORESHNIK นี่แหละครับเพราะนั้นถ้าเมื่อไรหน่วยงานความมั่นคงหรือว่างานข่าวกรองของอเมริกาถ้าเผื่อมีการแจ้งเตือนนี่แหละครับนั่นก็หมายความว่ารัสเซียส่งสัญญาณการโจมตีอีกครั้งหนึ่งซึ่งขีปนาวุธ ORESHNIK นี่แหละครับอาจจะมีการโจมตีเข้ามาในดินแดนของยูเครนด้วยถ้าเผื่อมันพร้อม ที่จะใช้งานสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ต่อไปนี้เนี่ยครับมันอาจจะมีการโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียโจมตีเข้ามาในดินแดนของยูเครนอีกครั้งหนึ่งไม่แน่นะครับถ้าเผื่อความพร้อมของ ORESHNIK มันสามารถปฏิบัติการได้ไม่มีการขัดข้องหรือว่ามีปัญหาทางเทคนิคเหมือนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่รัสเซียขู่ว่าจะใช้งานแต่ก็ยังไม่มีการใช้งานเพราะฉะนั้นสถานการณ์รอบนี้เนี่ยนะครับถ้าเผื่อปัญหาเทคนิคนั้นมันถูกกำจัดไปและก็พร้อมที่จะทดสอบไม่แน่นะครับการโจมตีครั้งต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นมายูเครนมาในดินแดนยูเครนครั้งนี้มันอาจจะมีขีปนาวุธ ORESHNIK เปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งที่สองเข้ามาในดินแดนของยูเครนก็เป็นได้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ